รายงานการดำเนินงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านนาขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขาม นางสาวเพลินพิษดาศักดิ์ ข้อมูลครูและบุคลากร ข้าราชการครู เก้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ข้อมูลนักเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน มาตรการที่หนึ่ง การกำหนดนโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาขาม ได้กำหนดนโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร สอง ถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยผู้อำนวยการโรงเรียน ประกาศในที่ชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ สองจุดหนึ่ง ถ่ายทอดนโยบายในที่ประชุมคณะครูและบุคลากร สองจุดสอง ประกาศให้นักเรียนรับทราบที่หน้าเสาธง สองจุดสาม ถ่ายทอดนโยบายในที่ประชุมผู้ปกครองเครือข่าย สองจุดสี่ มีหนังสือแจ้งขอความร่วมมือไปยังร้านค้าและชุมชนรอบๆโรงเรียน สองจุดห้า โรงเรียนมีการถ่ายทอดนโยบายกับผู้ปกครอง ผ่านกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูประจำชั้น ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่ง โรงเรียนออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง มีการสำรวจข้อมูลครูและบุคลากรและนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยคัดกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ หนึ่ง ไม่มีนักเรียนที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง ไม่มีครูและบุคลากรของโรงเรียนที่สูบบุหรี่ สาม มีครูและบุคลากรของโรงเรียนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวนหนึ่งคน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหกเก้า สาม มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อติดตามการดำเนินงาน สี่ โรงเรียนมีการกำหนดมาตรการแนวทางการปฏิบัติเมื่อพบเห็นการละเมิดการสูบบุหรี่ พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้า ครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกคนเข้าร่วมสมัครเป็นบุคคลต้นแบบ ลดละเลิกเหล้าบุหรี่ มาตรการที่สาม จัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย หนึ่ง มีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย บริเวณทางเข้าออกโรงเรียนและภายในอาคารต่างๆ สอง จัดไม่ให้มีที่เขี่ยบุหรี่ไว้ในโรงเรียน เฝ้าระวังไม่ให้มีการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน สาม จัดให้มีครูเวรประจำวัน สารวัตรนักเรียนห้องเรียนสีขาว มีการเฝ้าระวังในช่วงก่อนและหลังเข้าแถวหน้าเสาธง ช่วงพักกลางวันและหลังเลิกเรียน สี่ มีการปรับปรุงบริเวณมุมอับเป็นมุมสดใส ปรับปรุงให้บริเวณสวนหย่อมและพื้นที่ทั่วไปมีลักษณะโปร่งโล่ง ห้า สร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างค่านิยมไม่สูบไม่ดื่ม โดยการแสดงสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร หนึ่ง มีการวางแผนเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนบูรณาการใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง มีการวางแผนเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวิชาสุขศึกษา สาม เดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก สี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และแอลกอฮอล์ ห้า จัดกิจกรรมในวันงดสูบบุหรี่โลก ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม ระบายสี วาดภาพระบายสี เรียงความในหัวข้อ บุหรี่ทำลายสิ่งแวดล้อม หก จัดการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนได้ศึกษาจากสื่อ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพิษภัยของเหล้าและบุหรี่ มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียน สอง คณะกรรมการนักเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์การรณรงค์ไม่สูบ ไม่ดื่ม ในกิจกรรมหน้าเสาธง สาม เดินรณรงค์ในชุมชนจำนวนหนึ่งครั้ง นักเรียนเข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน สี่ จัดป้ายนิเทศในห้องเรียน ห้า นักเรียนเข้าร่วมการประกวดเรียงความ วาดภาพระบายสี ระบายสีจากภาพ ในวันงดสูบบุหรี่โลก มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่ง มีการคัดกรองนักเรียนผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่พบนักเรียนที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง จัดอบรมให้มีความรู้เรื่องพิษภัยและวิธีการหลีกเลี่ยง ไม่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในวันงดสูบบุหรี่โลก มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละหนึ่งร้อย มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หนึ่ง มีการให้ความรู้กับชุมชน โดยการแจกเอกสารแผ่นพับ สื่อบ้านปลอดบุหรี่ตามหมู่บ้าน สอง เดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อสม จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน สาม ทำหนังสือแจ้งขอความร่วมมือร้านค้าในหมู่บ้าน ไม่จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน สี่ ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และองค์กรต่างๆ มีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ แปด มีการสอดแทรกความรู้การคัดกรองอาการมึนเมาเบื้องต้น ครูผู้รับผิดชอบได้เข้าประชุมฟังคำชี้แจง การคัดกรองผู้เมาสุราเบื้องต้น แล้วนำมาขยายผลให้คณะครู นักเรียนแกนนำ และร่วมกันคัดกรองชาวบ้านในชุมชน โดยใช้ท่าการคัดกรองสามท่า ตามนโยบายของสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มาตรการที่คิดว่าทำได้ดี มาตรการทำได้ดี คือมาตรการที่ หนึ่ง มาตรการที่ สี่ มาตรการที่ เจ็ด และมาตรการที่ แปด เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการดำเนินกิจกรรม และได้ช่วยกันกำกับดูแลติดตามผล ประเมินผลตามมาตรการ ตามนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปัญหาอุปสรรค แนวทางแก้ไข ปัญหาอุปสรรค ขาดงบประมาณในการดำเนินงาน และระยะเวลาในการดำเนินงานน้อยเกินไป ทำให้กิจกรรมในการดำเนินงานมีไม่หลากหลาย แนวทางแก้ไข หน่วยงานภายนอกให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน และขยายเวลาในการดำเนินงาน